ชื่อจริงของหนุ่มหมากปริญค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนนี้เข้าใจผิดกันทั้งประเทศค่ะ แท้จริงออกมาเฉลยแล้ว สำหรับหนุ่มหมากปริญนั้นหลายคนต้องรู้จักกันดีค่ะ เขาเป็นพระเอกที่มากด้วยความสามารถ และที่แน่นอนว่าฝีไม้ลายมือของเขาไม่ธรรมดา เขาเป็นนักแสดงชายที่สุดที่มีผลงานยอดเยี่ยมการันตีถึงคุณภาพมากมายค่ะ และในเรื่องของหัวใจเนี่ยต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะ ที่จากคู่จิ้นเขากลายเป็นคู่จริงแล้ว ล่าสุดเองหนุ่มหมากออกมาตั้งควิซเพื่อพูดคุยกับแฟนคลับ ก็ได้มีคนเข้ามาถามว่าชื่อจริงพี่หมากอ่านแค่พยางค์เดียวหรือสองพยางค์ ซึ่งหนุ่มหมากเองก็เฉลยว่าแท้จริงแล้ว เขาชื่อว่าหนุ่มหมากปริญนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ